ฮึ <laughs> พระอาทิตย์สวยจังเลย อืม ฮะ นี่เธอ คิดว่าฉันสวยไหมอะวันนี้อะเออ เออเฟรดดี้เออ
โอ้โหพระอาทิตย์สวยมากแถมวันวาเลนไทน์ก็มาถึงแล้ว
เออ ก็ได้อยู่นะร็อกซี่
ฮะได้ได้อยู่เหรอ
เออเดี๋ยวล็อกซี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
เธอ เธอมันคนขี้โกหกอ๋อ งอนอ่ะ
เย่วาเลนไทน์มาถึงแล้วมาโยคะเล่นดีกว่าเออโอ้ดอกไม้ปลิวด้วยเลยนะเนี่ยอืม
อะไรของเขาเนี่ย ฉันคิดออกแล้วล่ะ นี่เกเกอรี่
อืม
อือหือ
ฮะ
เธอลองเอาอันนี้ให้ร็อกซี่ดูสิ
เออ มันจะได้จริงๆเหรอเฟรดดี้เออ
ลองดูก่อนสิเกเกอรี่
อืม โอเค เออ นี่ คุณร็อกซี่
ฮะ
อ๋อ ผมมีขนมมาให้คุณด้วยล่ะ
อันนี้มัน โอ้ขนมชิปของฉัน
นี่ มันคือขนมชิปที่คุณชอบไงล่ะ
ฮะ โอ้
<laughs> ฉันก็อยากกินบ้างอ่ะ
เออ อย่ามาแย่งของฉัน
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยมันทำอะไรของมันวะ เปิดแว่นซะหน่อย อ้ายวาเลนไทน์มาถึงแล้วสินะ